อะไรนะครับ
ยังไงเลย
ผมรู้สึกว่า พี่สกายเต้นเกิน
ไม่เกินหมายถึงยังไงนะ
อะไรนะครับ
เกินยังไง
คือดีเกิน
พูดให้หมดสิพูดให้หมด
คือเต็ม10เนี่ยผมให้11เลย
อ่า
ใช่
ไอ้ที่เพิ่มมามันมาจากไหนอีกหนึ่งเนี่ย
อะไรนะครับ
บอกไปเก่งเกิน
เก่งเกินครับ
เออแล้วถ้าเราต้องไปเต้นโคฟ
อะไรนะครับ
ของพี่สกายเราได้ไหม
ได้ไหม
คิดนานอีกแล้ว
ก็ได้อาจจะแบบเต้นไม่ดีเท่าพี่สกายนิดนึง
เพราะเมื่อกี้นานนี้บอกว่าถ้าใครเต้นโคฟสกายเต้นลำบากเพราะว่าเขา
ทำไมครับ
ทำมากเลยอ่ะ
อ่
เออเขาเป็นโนหนึ่งคน
อ๋อ
า
ทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
เดียว เขาบอกเขาเป็นดูโอ
อ๋อเป็นดูโอเหรอครับ
S to the N ไง
อ๋อ S2N
S to the N baby
หมัดชนกันด้วยเมื่อกี้ไม่พอกันด้วย
จริงเหรอ ไม่เหมือนพวกไม่แล้วพวกเราว่าพวกเราพร้อมกันว่าหมัดชนกันพร้อมกันปะ
ดีครับ ไม่ คือข้างล่างที่ผมตบมือมันไม่ใช่อะไรนะ
ทำไม
ผมตบจังหวะอยู่หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ ไม่ใช่ตบมือแบบ congrats ไงเออ
อ่า
แล้วเมื่อกี้เราเห็นไหมนะ step ลูกลูกเขา
ใช่เป็นไง
step ลูกๆเขา ผมนั่งนึกอยู่นานมาก
ว่า
อันนี้เขาซ้อมหรือเขา random
อ่า
<laughs> แต่ว่า
มันมาจาก inner หรือเปล่า
มันเออผมเอ้ยจาก inner หรือเปล่าหรือว่าเนีโอน่ากับสมาย
อ่าคือจริงๆจริง
อันนี้เขาซ้อมกันนัดมาหรือเปล่าเออตอนแรกคิดอยู่คิดตั้งนาน
คือด้วยความจริงๆก็คือด้วยความเป็นหัวอกหัวพ่อนะไม่ใช่หั
เออ เออ
ว
ป๊าป๊าพ่อพ่อ
ความเป็นพ่อนะคือผมรู้สึกว่าแบบก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมีโอกาสได้แบบมาเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
เออ
เราไหมมี
เห็นลูกเขาถืออันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกพอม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 ใช่ไหมครับ
อืม ครับ ปอมปอม
ก็นึกไม่ออกว่าลูกเราจะถือพอมพอมยังไง
ไม่ต้องถือ
เราทำยังไงเออลูกเราทำยังไงอ่ะ
ปักเอา
เย็บติดไว้
เดี๋ยวติดเหรอ เดี๋ยวติดยังไม่หลุดด้วย
คือด้วยความที่ลูกเราเป็นพืชอะไรเงี้ยก็อาจจะปักตรงตึกงี้
ครับ อ่า
ปกติน้องมีเสาด้านซ้ายอยู่แล้วอาจจะมีเสาเพิ่มปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เออ
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงที่ทำนี่คือได้ถามลูกหรือยังที่ต้องปักเปิดเนี่ย
อะไรนะครับ คือจริงๆด้วยความที่เราเป็น
อืม
parents
อ่ะ
หรือว่าเราเป็น
yeah
หัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
เราได้วางแผนชีวิตลูกไว้หมดแล้วว่าลูกจะเรียนที่ไหนกินยังไงหรือว่าเข้าคอร์สแบบพัฒนา
จริง
skill ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยว
เพราะไหนเร่งด่วนที่ต้องเหมาะสมกับลูกเรา
อืม <laughs>
6 ขวบเนี่ยส่งเรียนเปียโนครับ
ครับ
เพิ่มทักษะสมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้า
อืม
ไม่มีมือด้วย
ไม่เราเห็น มีพระอาทิตย์ก็แบบ อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ก็
มันเย็บพันนะมันเย็บพันนะจะเอามือ
อย่าอย่า อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ออกมาเจอคนกัน
ส่วนเรื่องแบบพัฒนาร่างกายอะไรเงี้ยดังก็สอนวิดพื้น
<laughs> ครับครับ ใช่
วิดยังไงวะ
เขาไม่มีมืออ่ะ
วิธีไงไม่คือแบบลอยได้
ของเก่งเลยแบบ
ลอยได้ เออ
จริงๆพองงว่าพอไม่มีมือเราอยากกลับไปเพิ่มมือให้ลูกเราไหม
ผมว่าเออลูกเขาน่ารักแล้ว
อ่า
เป็น perfect ใน way ของเขา
ใช่
ใช่ไง
เออจริงๆมือกับขาลูกเราก็ไม่ต่างกันมากอื
อ่
เปียโนด้วยขา
จริง
รู้สึกยังไงบ้างถ้าลูกได้มาดูที่เราสัมตอนนี้แล้วเขาเปรียบพ่อได้มั้ย รู้สึกไหมพอรู้สึกว่าดูแบบ
อยาก
นี่เลย search พ่อใหม่ใกล้ฉัน
เออกลัวลูกงงไหมว่าในสิ่งที่พ่อคาดหวัง
คือจริงๆแล้วคือความคาดหวังมันก็ต้องมีครับผมแต่สุดท้ายลูกชอบอะไรลูกอยากเป็นอะไรลูกอยากทำอะไรก็พ่อ support เสมอ
โอ้ยดีจบสวยวะ
ครับ
อยู่ดีจบสวย
ครับ
มีพรสวรรค์เรื่องการเต้นหรือเปล่า
feel dad
อะไรนะครับ
แล้วอย่างดังเราจะสอนลูกทำอาหารนะ
โหยากยาก
ใช้มือ
แต่ ลูกบางคนคอมเมนต์มาลูกจะโดนไปเป็นอาหารหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เป็นพืชเนี่ย <laughs> แต่ว่าด้วยความเป็นป๊าป๊าก็ไม่มีทางเรารักลูกอยู่แล้วเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ ตอนนี้ตัวเท่านี้ละ
สมมติถ้าคอมเมนต์มาว่ากลัวไปเป็นวัตถุดิบเราคิดว่าลูกเราเหมาะกับอาหารเมนูไหนสมมติเนี่ยสมมติพี่ไม่ได้ชี้นำ ยังไม่มาจน
พี่ไม่ได้ชี้นำเหรอ
สมมติว่าคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเราเป็นเชฟ ติดแกรมของเรา
อ่ะ ถ้าเกิดใจดีนะใจดีคงเหมาะกับเมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ห้ามกันเลย
เฮ้ย เออ
<laughs> ไม่เหมาะสิใจดีควรมานั่งทานข้าวกับเรา
อ่า ใช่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 
ถ้าไม่อย่างนั้นถ้า
หาวัตถุดิบ ขาดวัตถุดิบ
อ่ะช่วงนี้เป็นเชฟช่วงนี้เป็นเชฟเป็นไงใช่ไหม
ถ้าเกิดขาดวัตถุดิบนะ ใจดีไปซื้อให้พ่อหน่อยลูก <laughs> เราใจดีกับลูก
และถ้าจะต้องกินกับลูกอ่ะคิดว่าเมนูไหนจะ เหมาะสมกับลูกเราที่ติดแกรมตามสไตล์ใส่สูตร โรยแป้งของเขา
หมอบลูกเราอะครับ ลูกเราอาจจะกินซุปต้ม
เฮ้ย
กินปุ๋ย
กินเลย
ปุ๋ย
กินปุ๋ยกับซุปต้ม
แต่คือแต่ไม่ใช่ปุ๋ย local นะครับต้องเป็นปุ๋ยนำเข้า
เออ ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
Yeah the USA
เกรด A เกรด A บวกบวกบวก
yeah
S ได้ดีมาก
แล้ว
ครับ
ครับ
เรารู้ไหมว่าเมนูเนี้ยป้าป๋ากับพ่อต้องกินด้วยนะเพราะว่ากินร่วมโต๊ะกันไงครอบครัวนะพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่า
กิน กินปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ไงก็เมื่อกี้เราบอกไงเมนู
ครับ ไม่จริงๆก็ดีเหมือนกันนะจะได้โตไวๆ
ไปถึง
<laughs> หมายถึงพวกเรา
เอาเป็นดังเป็นไงบ้างหลายคนติดตามเราเมนูแต่ละเมนูที่ทำ
ใช่ อ่า
คนถามว่ามันพี่ขอโทษเลยผมกินได้จริงใช่ไหม
โอ
ไม่เพราะดูการ
้
โอ
โรยแป้งนู่นนี่นั่นมันดูยิ่งใหญ่ไง
้
กินได้กินได้ครับผมก็ถ้าเกิดที่เห็นทำแบบ portion ใหญ่ๆก็คือเอาไปแจกมูลนิธิอยู่แล้วหรือว่าบางทีแบบหน้าบ้านเราจะมีแบบคนกวาดถนนยาพี่ยามอะไรเงี้ยเราก็จะคอยให้เขาเรื่อยๆครับ
หมู่บ้านเขาคนเยอะด้วยครับ
ใช่ นอกจากแค่บ้านอ่ะก็คนเยอะแล้วใช่
ใช่
ใช่ไม่ต้องกลัวแน่นอนครับผมใช่บริจาคทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
จริงๆมี
หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินก็ได้
ใช่
แล้วเราได้ชิมเมนูไหมคุณได้ชิมเมนูไหนดังที่รู้สึกว่ามันว้าวมันต้องเปิดร้าน
ใช่ คือยัง
ไหนบอกไปบอกไป
คือยังไม่ได้ชิมแบบที่เป็นเมนูแต่ชิมแต่ชิมแต่ชิม
โม้ไป เฮ้ย
แล้วดูย้อนแย้ง
อะยังไง
แต่ชิม
กันอยู่
โม้ไปโม้ไป
แต่ชิม แต่ชิมขนมของเขาแล้วเออ
เอ อมันถือว่าเป็นเมนูเพื่อน
คือ คือ no I mean like เขาเรียกว่าอะไรอะแบบพวกขนมอย่างอื่นที่แบบ you ทำเนี้ยแบบที่เป็นเมนูแบบนอกจากที่เป็นนอริอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักๆได้กินนอริ
อ๋อ อ่า อ่า
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลางหรือว่าเค้กแต่งงานก็กินมาแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
อยาก
เราว่าเขาเป็นคนท
ใช่ใช่ใช่
ใช่อยากกินนี่ไหมอยากกินโรลไหมครับโรลช็อกโกแลต
โร เอ้ยจริงๆพูดได้เลยนะคือโรลช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ได้ทำขายแต่ว่า
ทำแล้วทำแล้ว
อร่อยจนอ่า อ่าคืออ ร่อยจนทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่ทำขายจนเขาทำขายแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้พี่ยังจะอยากต่อยอดเป็นแบบนี้ออกเปิดร้านเป็นมัดมีหน้าร้านของตัวเองมาอยาก
เดี๋ยว อ๋อใช่ครับผมก็อยากมีครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุยกับครอบครัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วได้ชวนมากินด้วย
คิดว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
อ่า โอ้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ก็ อาจจะให้ exact date ไม่ยังไม่ได้แต่แบบคอยติดตามดีกว่าคอยติดตามเรื่อย
เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเป็นแบบ pop-up store เรื่อยๆเนาะตามแบบร้านตามงานมีแบบเปิดเป็นแบบระยะ
ๆใช่เป็นแบบพวกแนว pop-up มากกว่าครับผม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ insert นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม